เปิดข่าวเด่นเจาะประเด็นดัง
ครับ
สวัสดีปีใหม่เช่นกันค่ะ
เรียกกัน
ครับอาจารย์ครับเป็นไงฮะคู่หูของอาจารย์ในการทำงานทางการเมืองมาโดยตลอดก็คือพี่น้องเกษตรกรตอนนี้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางบอกว่า
ค่ะ
นะครับทางรัฐบาลมีมาตรการที่ไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็จะนัดรวมตัวกันที่จะหารือในการเคลื่อนไหวแล้วล่าสุดนี่มีการพูดคุยกันบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
เอ่อเรากำลังนัดจะชุมกันรอบรอบที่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 สามนะครับ
กับ
ค่ะ
เอ่อที่จริงชุดนี้เอ่อชุดที่เอ่อกำลังจะเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับที่
กับ
ที่เป็นข่าวเนี่ย
อ่า
ก็คือชุดที่มาพบผมในวันแรกที่รับตำแหน่งพอดี
กับ
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วก็ ในประเด็นนั้นเราก็ได้ทำความเข้าใจกันว่า มันมีปัญหาในรายละเอียดซึ่งข้อมูลไม่ชัดเจนเนี่ยคือเรื่องไอ้คนกรีดยางนะครับคนชายขอบอะไรเนี่ยนะครับ
กับ กับ
นั่นนั่นนั่นคือส่วนที่ทางด้านส่วนนี้มีความตั้งใจว่าอยากจะช่วยคนคนจนที่สุดของยางเนี่ยคือ
กับ
ค่ะ
คือคนกรีดยางเขาเขาอธิบายอย่างนั้นนะครับและประเด็นที่สองก็คือว่าเรื่องราคาเนี่ยเขาอยากจะให้ราคาที่ราคายางแผ่นดิบรมควันชั้นสามเนี่ยไปที่แปดสิบ
อ่า กับ
นะแล้วก็ยางน้ำยางดิบเนี่ยยางดิบเนี่ยมาที่หกสิบไอ้อย่างนี้
ค่ะ
กับ
พอได้หมายว่าไต่ขึ้นไปนะครับเราก็ได้พูดกันในตอนนั้นว่าสถานการณ์ในตอนนั้นเรากำลังผ่านโซนราคาต่ำสุดพอดีเพราะมันอยู่ที่
ฮะ
สี่สิบสามจุดห้า
กับ
ราคาโซนต่ำสุดมันมันเดินผ่านมาที่สี่สิบกว่าแล้วเข้ามาที่ห้าสิบ
กับ
แล้วเข้ามาที่ห้าสิบห้าในชั้นนั้นก็ได้พูดกันว่าเป้าหมายในการบริหารจัดการเนี่ยน่าจะอยู่ที่ ในระดับที่เกษตรกรพอพ้นความเดือดร้อนให้ได้ก่อนนั่นก็คือว่าการจ่ายเงินชดเชย
กับ
พันบาทนะครับต่อไร่
กับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยจำจำนวนนี้เนี่ยมันตีราคาได้ก็ออกมาประมาณสี่บาทเศษๆนะครับ
กับ
แล้วก็ถ้าบริหารที่หกสิบเนี่ยมันก็สามารถที่จะได้ราคารวมเบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณหกสิบสี่
กับ
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในในตอนนั้นก็บอกว่าขอให้ให้ผ่านช่วงที่เลวร้ายที่สุดไปก่อนแล้วเราก็มาช่วยกันทำ
ฮะ กับ
ค่ะ
นะครับก็มาก็มาช่วยกันทำในสุดท้ายก็มีเรื่อง buffer fund มีโน่นมีนี่นะครับหลายเรื่องมาตรการสิบหกอย่างที่เราใส่เข้าไปเพื่อที่จะดึงราคา
กับ
สุดท้ายปลายปีก็ก็ก็ถือว่าความพยายามของหลายๆฝ่ายเนี่ยมันมันบรรลุเป้าหมายที่มันไปจบที่
กับ
หกสิบจุดเจ็ดห้า และ
กับ
ค่ะ
เมื่อเมื่อวานสองวันที่ผ่านมาปีใหม่เนี่ยมันก็ไปที่
ค่ะ
หกสิบ เอ็ด ทีนี้ปัญหาว่า เราตั้งเป้าไว้หกสิบ หกสิบเอ็ดเนี่ยเป็นราคาสูงสุดหรือเปล่ามันไม่ใช่เพราะว่าราคาสินค้าเกษตรเนี่ยมันไม่มีมันไม่ควรจะมีตัวไหนที่มันสูงสุดนะฮะ
ครับ ครับฮะ
อืม
มันก็ควรจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้
ครับ ฮะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราเรายันที่ต่ำสุดเนี่ย buffer fund เราจะยันที่ตรงนี้ว่าถ้าต่ำลงมาเนี่ยเราเป็นต้องต้องยันไม่ให้มันลงต่ำกว่า
ครับ
นี้นะครับ
อืม
ทีนี้
ฮะ
ก็ สถานการณ์ที่เราตรวจสอบอยู่ในช่วงปีใหม่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
เช็คข้อมูลจากแหล่งต่างประเทศเช็คข้อมูลแหล่งภายในประเทศอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ดูว่า ราคาสถานการณ์ราคาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เลวร้ายนะฮะ
ครับ
ค่ะ
สถานการณ์ไปในไปในทางที่ที่กระเตื้องขึ้นแต่ไม่แรง
ฮะ
สัญญาณสัญญาณดีขึ้นเนี่ย
ครับ
ไม่ไม่แรงพอเพราะเศรษฐกิจนี่มันมันกำลังขยับตัวอยู่ทาง
ครับ
ยุโรปทางไหนก็ดีนะครับ
ฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเผื่อว่าเศรษฐกิจของพวกนี้เนี่ยขยับตัวแรงเนี่ย
ครับ
ราคายางก็จะขึ้นไปแรงด้วย
ครับ
อืม
นะและราคาน้ำมันเนี่ยมีคนก็บอกว่ามันน่าจะต่ำลงกว่านี้อีกก็มีหลายฝ่ายบอกว่าไม่น่าจะใช่
ครับ
นะถ้าต่ำ
ฮะ
ค่ะ
กว่านี้ไปเนี่ยทุกคนก็คงจะ ไม่ต้องขุดเจาะน้ำมันกันแล้วนะครับ
ครับฮะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยดูสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยสรุปได้เลยว่า ช่วงที่เลวร้ายที่สุดฝันร้ายของชาวสวนยางเนี่ยผ่านแล้วนะครับ
ครับฮะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ส่วนที่ขยับตรงนี้ไปท่านนายกก็ได้กำชับว่าต้อง พยายามที่จะทำเรื่องทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยให้มันให้ให้ให้เต็มที่นะครับ
ค่ะ
ครับ
เป้าถัดไปก็ก็มันมันมันเลยหกสิบเอ็ดแล้วนะครับ
ฮะ
ค่ะ
เป้าถัดไปก็ก็มันก็น่าจะเป็นสัก สักสักสูงกว่านี้นะไม่อยากจะบอกตัวเลขนะครับ
ครับ ฮะครับ
อืมค่ะ
ก็แปลว่าพยายามทำกันดูก็แล้วกันว่า
อืม
ยิ่งทำได้สูงเท่าไหร่ก็ยิ่งจะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรมากขึ้นเท่านั้นนะครับ
เออค่ะ
ครับ กลุ่มที่กำลังนะครับนัดรวมตัวเคลื่อนไหวอยู่ตอนนี้ก็คือกลุ่มกู้ชีพชาวสวนยางนะครับซึ่งท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังคงจะจำได้วันแรกที่ท่านอาจารย์อำนวย ปฏิเสธเข้ารับตำแหน่งกลุ่มนี้ก็ไปหาเลยนะครับแล้วก็ไป
ค่ะ
ครับ
ยื่นข้อเสนอข้อเรียกร้อง
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าจะมองอาจารย์ครับในส่วนของตรงนี้เองเนี่ยนะครับที่ข้อเรียกร้องที่ว่าการเข้าถึงการกู้ยืมนะครับในเรื่องของการที่จะไปกู้เงินมานะครับแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางตอนนี้เกษตรกรเขาบอกว่าเงื่อนไขมันสูงเข้าถึงยากแล้วก็ที่สำคัญก็คือบางคนเนี่ยนะครับก็หนี้เก่าก็เต็มอยู่แล้วก็ทำให้ทางธกสเนี่ยปฏิเสธที่จะกู้ตรงนี้จะมีการแก้ไขจะมีการปรับในส่วนของเงื่อนไขการขอกู้ไหมฮะ
ครับ เอ่อเรื่องเรื่องระบบนะครับที่จริงเนี่ยเราเอ่อที่ที่กระทรวงเราพูดถึงเรื่องการจัดการโครงการมากกว่าหลักประกัน
ครับ
เราเราพูดเรื่องนี้นะครับ
ฮะ
เพราะเหตุว่าถ้าเผื่อว่าหลักประกันเต็มเนี่ยเราไม่อยากได้หลักประกันหรอก
ค่ะ
ครับ
แต่เราอยากจะได้หลักของการบริหารจัดการที่ดี นะฮะถ้าเผื่อ
ครับ
ค่ะ
ว่าการบริหารจัดการที่ดีมีคนบริหารได้เข้าใจสถานการณ์ทางธุรกิจโน่นนี่นั่นได้ได้เข้าใจแบบนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็สามารถที่จะได้เงินเนี่ยไปใช้จ่ายได้ ทีนี้เท่าที่ได้ได้ได้ผมก็ถามดูว่า
ครับ
ไอ้ตัวที่ติดปัญหาจริงๆเนี่ยมันติดปัญหาเรื่องอะไร
ครับ
นะครับคำอธิบายที่ได้ยินก็คือเรื่องว่า เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยการบริหารจัดการขององค์กรพวกนี้
ครับ
ไม่ได้รับการฟื้นฟูไม่ได้รับการปรับให้ทันสมัยไม่ได้รับการทำอะไรต่างๆระบบบัญน้ำบัญชีทั้งหลายเนี่ยมัน
อ่า
ค่ะ
ไม่ไม่ทันสมัยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะให้ธุรกิจไปเนี่ยมันก็มันจำเป็นจะต้องมีระบบผมก็ได้พูดกับได้บอกทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ไปว่า
ครับ
ถ้าเราจะเอาหลักประกันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยมันไม่น่าจะถูกต้องนะเพราะว่าเรื่องไอ้นี่คือธุรกิจซื้อมาขายไป
ครับ
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่ามีระบบการจัดการซื้อมาขายไปได้ดีมีแผนธุรกิจดีคุณก็ไปสนับสนุนคุณก็ไปแนะนำและ
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายตอนนี้เนี่ยแรงเกื้อกูลของไอ้ buffer fund ของรัฐบาลที่สามารถที่จะรับซื้อจากไอ้สิ่งที่เกษตรกรแปรรูปมาและกลับเข้าไปเนี่ยมันมันทำได้เพราะรัฐบาลมีเครื่องมือไอ้ช้อนไอ้ระบบนี้ทั้งระบบอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะน่าจะดีขึ้นผมก็ได้ขอให้เขานัดนะทางสหกรณ์ทั้งหลายเนี่ยบอกว่าควรที่จะได้ไปพร้อมกันเลยนะเรียกว่าพาเหมือนกับพาลูกพาหลานนี่เขาไปเข้าโรงเรียนเลย
ครับ ครับ ครับ
กรมพาไปเลย
ค่ะ
แทนที่จะไปไปคนเดียวแล้วก็ไปซักข้อมูลต่างๆเนี่ยให้มีความมั่นใจว่าทางภาคราชการเนี่ยได้สนับสนุนโครงการนี้เต็มที่เป็น
ครับ ฮะ
ค่ะ
โครงการที่รัฐสนับสนุนเพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาความ ความบกพร่องความเสี่ยง
ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ซีกระบบราชการเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยดูแล
ครับ
เข้าไปทำให้อย่างอย่างที่บอกว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยระบบตลาดเนี่ยมันถูกประกันด้วย มูลภัณฑ์กันชนของรัฐบาลอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ฮะครับอาจารย์ครับถ้าจะมองโดยภาพรวมเรื่องของยางพารานะครับซึ่งก็ตอนนี้ไม่ใช่ปลูกเฉพาะที่ภาคใต้นะครับทั่วทุกจังหวัดนะครับตอนนี้ก็มีการส่งเสริมการปลูกยางพารานะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าการเคลื่อนไหวเรื่องของการเรียกร้องการปรับราคายางพาราเนี่ยจะส่วนใหญ่จะอยู่ที่ภาคใต้ทางภาคอีสานภาคตะวันออกเนี่ยนะครับก็มีพื้นที่ปลูกเยอะแล้วก็ถ้าดูราคาโดยรวมเนี่ยราคาก็ยังต่ำกว่าซื้อขายกันที่ภาคใต้
ครับ
ตรงนี้ได้มองลึกลงไปไหมครับว่าเอ๊ะตรงนี้มันเป็นปัญหาอะไรเป็นปัญหาเรื่องของการเมืองเหมือนที่ผู้นำเกษตรกรพยายามจะบอกกับสังคมว่ายางพารานั้นไม่ใช่แค่พืชเศรษฐกิจอย่างเดียวแต่เป็นพืชทางการเมืองด้วยมองตรงนี้จะตอบอธิบายกันยังไงครับอาจารย์ครับ
คืออย่างนี้ครับเพราะว่าสินค้าตัวไหนก็ตามที่มันไปกระจุกตัวอยู่ในภาคใดภาคหนึ่งมาเป็นเวลานานจนกลายไปเป็นเป็นวัฒนธรรมเป็นชีวิตเป็นความเป็นอยู่นะครับมันก็อ่านได้จากเชิงเศรษฐกิจการเมืองว่า
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าเป็นสินค้าตัวเดียวที่เขาพึ่งอยู่ใต้เนี่ยนะครับมันชัดเจนว่ามีปาล์มกับยางเป็นสินค้าที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของภาคใต้
ครับ ครับ ฮะ
อยู่ตลอด
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่าเกิดวิกฤตขึ้นที่สินค้าสองตัวเนี่ยมันก็คือวิกฤตทั้งหมด
ครับ
อืมค่ะ
นะครับ อันนี้อันนี้ทางทางเศรษฐกิจการเมืองเนี่ยเราเข้าใจได้
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเผอิญมันลักษณะของการเกษตรมันมันเปลี่ยนไปแทนที่จะเป็นอาศัยพืชเชิงเดี่ยวสองตัวสามตัว
ครับ
ที่ไหนที่มันอาศัยพืชหลายๆอันมีพืชทางเลือกเยอะแยะเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผลกระทบก็ไม่แรงครับเพราะเพราะว่า
ฮะ
มันมีดีมีมีขึ้นมีลงในสินค้าแต่ละตัวกันถ้าเรามีสินค้าสิบตัว
ครับ
ดีแค่ห้าตัว ลงแค่ห้าตัว
ครับ
มันก็พอคือๆกันไปได้นะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าที่ที่ที่ใต้เนี่ยเห็นชัดว่า
ฮะ
ยางเนี่ยมันเวลาที่ลงก็ไม่รู้จะไปตัวไหนที่มันดึงขึ้นมาทดแทนเพราะว่าน้ำหนักของเศรษฐกิจมันไปอยู่ที่นั่นจริงๆครับ
ครับ
อืมค่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นผมทางทางเราไม่ได้มองในในเชิงว่าเรื่องพวกนี้คือเรื่องเรื่องการเมือง
ครับ
แต่เป็นเรื่องของความเดือดร้อนจริงๆ
ครับ
ประเด็นมันก็อยู่ที่ตรงที่ว่าสภาวะของของตลาดเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทุ่มไปจนเกินขีดจำกัดของที่ที่ที่จะรับได้นะครับเราก็ต้องค่อยๆค่อยปรับตัวไปแล้วก็พยายามดึงขึ้นไปไม่ให้ฝืนตลาดเพราะว่าถ้าเราฝืนตลาดมากๆก็จะไปตกอยู่ในกับดักเดิมอีก
ฮะ ครับ
คือมีสต็อกกองเริ่มเทินทึกนะครับ
ฮะ
แล้วสินค้าก็ขยาย สินค้าก็ขยับราคาขึ้นไม่ได้ครับ
ครับคือตอนนี้เองเนี่ยต้องดูแลทั้งสองด้านคือเรื่องของตลาดแล้วก็เรื่องของความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง
ครับ
ฮะตรงนี้ก็คือในส่วนของการดำเนินการในเรื่องมาตรการต่างๆเนี่ยก็ต้องพิจารณาใคร่ครวญจากสองส่วนนี้เป็นประเด็นสำคัญคิดว่าในส่วนของตรงนี้อาจารย์ครับเรื่องของการแปรรูปนะครับซึ่งเราคิดว่ามันนั้นมันน่าจะช่วยขยายตลาดของยางพารามากขึ้นเนี่ยนะครับที่เห็นบอกมีข่าวมาเรื่องของการนำยางพาราไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือตอนนี้เนี่ยที่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับเรียกร้องกันมากก็คือนำยางพาราไปนะครับทำพื้นถนนตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนครับอาจารย์ครับ
เอ่อตอนนี้กำลังรวมคิดว่าจะนำเสนอเรื่องไปที่ครม.ได้วันที่สิบสามนะครับ
ครับ
เอ่อตอนนี้ภาพรวมเอ่อเห็นชัดขึ้นเพราะว่าเพิ่นหน่วยส่งเสริมการใช้ยางภายในประเทศเนี่ยในระบบเศรษฐกิจของไทยเนี่ย
ครับ
ยังไม่มีหน่วยที่ที่บริหารจัดการเรื่องนี้
ครับ
อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องบูรณาการเป็นเรื่องใหม่และเป็นเรื่องจัดการข้ามหลายๆหลายๆกระทรวงหลายๆกรมเนี่ย
ค่ะ
มันมันมันยากนะครับแต่ว่าสุดท้ายในในนาทีนี้เนี่ยเรา จากการปรึกษาหารือกันมาหลายหลายรอบเนี่ยเราเห็นภาพค่อนข้างชัดขึ้นแล้วว่าตัวตัวโครงการที่จะส่งเสริมการใช้ยางภายในประเทศในรูปตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ระดับต่ำสุดคือใช้เทคโนโลยีขั้นต่ำนะครับแบบ
ค่ะ
ครับ
ชาวบ้านทำได้แบบชุมชนทำได้
อืม
เช่นทำ โต๊ะเก้าอี้สารพัด
ค่ะ
ครับ
ประเภทแบบนี้นะครับ
อืม
แล้วก็จากนั้นมาก็สูงขึ้นมาหน่อยก็คือทำพื้นยาง
ค่ะ
อะไรต่างๆนะครับแล้วก็ที่ปรุงฟื้นแล้วก็เทคโนโลยีขึ้นไปอีกหน่อยแล้วก็สูงสุดก็เป็นเรื่องพวกยางล้อ
ครับ ครับ
อืม
เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะจัดกลุ่มจัดก้อนแล้วก็หาผู้ประกอบการและผู้ใช้ได้ชัดเจนขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วเมื่อเมื่อเราเอาสองตัวนี้เข้ามาผสมกันเป็นรูปโครงการก็
ครับ
เดินต่อไปก็คือเรื่องระบบการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อให้ผู้ผลิตกับผู้ใช้ได้มีโอกาสพบกันและรัฐบาลก็สนับสนุนในสองฝ่ายเพื่อให้การขับเคลื่อนยาง
อืม
ที่จะใช้ภายในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ครับ
ครับก็เรียกว่าตั้งแต่ชุมชนไประดับประเทศเลยนะครับตอนนี้เรื่องของความคืบ
ค่ะ
นะครับ
หน้าในการนะครับทำความร่วมมือกับทางจีนในเรื่องของกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มอุตสาหกรรมของจีนที่จะเข้ามาลงทุนเรื่อง เรื่องของอุตสาหกรรมยางในบ้านเราคืบหน้าไปถึงไหนฮะอาจารย์
คือเรื่องยางยางยางล้อนะครับที่
ครับ
ค่ะ
จริงๆก็ก็ชัดเจนแล้วคือนโยบายที่จะออกมาร่วมลงทุนกับที่ที่ไทย
ครับ
อ่าตอนนี้ก็มีวางอยู่แล้วสองสามโรงนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้ว ก็ชวนพรรคพวกที่ชิงเต่าก็ก็มามายื่นขอ
ครับ
บี โอ ไอ
ครับ
ซึ่ง ก็คิดว่าอยู่ประมาณสัก ปีหน้า
ครับ
น่าจะมีการใช้ยางจำนวนนี้รวมกันเสร็จเนี่ยประมาณล้านล้านตันถ้าล้านตันจริงๆก็คือประมาณหนึ่งในสี่ของยางที่ประเทศไทยผลิตได้
ครับ ครับ
ก็ถือว่าสูงมากนะครับ
ครับ
แล้วเราก็จะปรับฐานะไอ้ตรงนั้นไปในปีในปีห้าเก้าเนี่ย
ครับ
น่าจะเห็นภาพของการใช้ยางภายในประเทศเป็นสัดส่วนที่สูงต่อต่อต่อผลผลิตของประเทศนะครับ
ครับ กับเรื่องของการนะครับสร้างความร่วมมือในเรื่องของนะครับในอาเซียนโดยเฉพาะประเทศที่ผลิตยางรายใหญ่ตอนนี้คืบหน้าถึงไหนครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
เออก็ที่จริงท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงเมื่อวันที่วันที่สองที่ท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเดินทางมาเป็นเป็นเป็นการ ส่วนตัวที่ประเทศไทยนะครับก็ก็ก็คุยกันเรื่องนี้แล้วก็
ครับ
ระดับนายกรัฐมนตรีคุยไปแล้วระดับของรัฐมนตรีเกษตรคุยไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
ไอ้บริษัทเออร์โก้ซึ่งเป็นบริษัทไตรภาคี
ครับ
มีถิ่นพำนักอยู่ในประเทศไทยนะครับ
ครับ
ค่ะ
และมี ซี อี โอ เป็นคนไทยด้วยก็กำลังทำงานชิ้นนี้เพื่อที่จะพัฒนาระบบตลาดกลางของภูมิภาคเนี่ยเป้าหมายของเขาสิบแปดเดือนครับตอนนี้
ครับ ครับ
เดินทางมาได้แล้วสองเดือน
ครับ
ค่ะ
ก็เหลืออีกนะก็เหลืออีกสิบ สิบหกเดือนในสิบหกเดือนก็น่าจะเกิดความร่วมมือกันในการรักษาเสถียรภาพ
ค่ะ
ครับ
ในในในด้านนี้ได้ครับ
ครับเนี่ยนะฮะก็เห็นเรื่องของการทำงานจังหวะก้าวแต่อย่างที่ท่านอาจารย์อำนวย
อืม ค่ะ
ปฏิเสเรียนท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังมาตั้งแต่ต้นก็คือว่าบางอย่างมันไม่สามารถที่จะทำให้รวดเร็วได้มันต้องค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเพราะว่าต้องคำนึงถึงเรื่องของนะครับตลาดด้วยอาจารย์ครับตรงไปตรงมาช่วงนี้ได้คุยกับ
ครับ
พี่ๆน้องๆเพื่อนๆในพรรคประชาธิปัตย์บ้างไหมครับเกี่ยวกับเรื่องปัญหาราคายางเนี่ยฮะ
เออก็มาพบนะครับทางทางที่พรรค
ครับ
ทีมทีมทีมของพรรคก็มาพบแล้วก็ได้มาให้ความคิดเห็นเมื่อสองครั้งนะฮะมา
ครับ ครับ
ค่ะ
มาพบกันสองครั้ง
อ่า
และในสองครั้งเนี่ยก็ได้ให้ความคิดเห็นที่ที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย
ครับ
ตัวที่เน้นมากที่สุดเนี่ยก็คือตัวเดียวกับที่ทางรัฐบาลกำลังทำอยู่
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือการพัฒนาตลาดภายในประเทศ
ครับ
อืมค่ะ
พัฒนาตลาดภายในประเทศเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตลาดมันต้องต้องยอมรับว่าสภาพตลาดของประเทศไทยมัน มันเป็นตลาดกระจุกตัว
ครับ
อยู่อยู่ในระบบแบบกึ่งกึ่งกึ่งผูกขาดนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ทีนี้ตลาดตัวท้องถิ่นกับตลาดกลางเนี่ยโยงกันไม่ถึง
อืม
สังเกตได้จากการที่ราคายางแผ่นดิบลมควันเนี่ย
ครับ ครับ
มันบางทีอาจจะสูงแต่ว่าน้ำยางดิบที่อยู่ของเกษตรกรเนี่ยมันมันต่ำมากมีการกดราคากันตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
ไอ้ไอ้สภาพตลาดอย่างเงี้ย ก็ก็พูดกันว่าจำเป็นจะต้องปฏิรูประบบตลาดยางภายในประเทศเนี่ยให้มันพัฒนาขึ้นไปโยงกับตลาดภูมิภาคอย่างที่ได้พูดแล้วว่าสามสี่เอ่อสามสี่ประเทศจะทำร่วมกัน
ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะไปป้องกันไม่ให้ตลาดไอ้
ค่ะ
ตลาดกระดาษนะฮะที่เราเรียกว่าตลาดซื้อขายล่วงหน้าเนี่ย
ครับ ฮะซื้อขายล่วงหน้า
มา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 ทำร้ายตลาดจริงของเรา
ครับ ครับ
อืมค่ะ
มาทุบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพัฒนาตรงนี้เนี่ยก็จะมีแรงรักษาเสถียรภาพของ ของราคาและของรายได้เกษตรกรได้อีกตัวหนึ่ง
อืม
ครับ
แต่อีกตัวหนึ่งที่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 พูดกันมากก็คือช่องทางในการใช้ยางภายในประเทศ
ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งในการบริหารใน ในท้องถิ่นระดับท้องถิ่นระดับภูมิภาคนะฮะ
ฮะ ครับ
ค่ะ
ก็มีการพูดคุยกันทาง พวกสมาคมทางท้องถิ่นทางใต้ว่า
ครับ
จะพัฒนาเรื่องพวกนี้ ให้ให้ให้มาใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นก็ ข้อเสนอแนะเหล่านี้ครับเป็นข้อเสนอแนะที่คิดว่า
ครับ
เมื่อเราลงมือทำและปฏิบัติได้เนี่ยมันจะเกิดอานิสงส์กับกับความมั่นคงระยะยาวความยั่งยืนความถาวรของอาชีพและได้ของเกษตรกรเลย
ครับ ฮะครับก็จากอ้อยและน้ำตาลมาสู่ข้าว ชาวนาตอนนี้ก็ต้องไปยางกับชาวสวนยางผมคิดว่าเดี๋ยวคงจะต้องเตรียมรับมือปาล์มอีกนะอาจารย์แต่ว่าตอนนี้เท่าที่เช็คดูราคาปาล์มยังพอได้อยู่ฮะอาจารย์
อ๋อครับใช่ใช่ใช่
ครับ
ค่ะ
กับอาจารย์ครับเอาละครับวันนี้ให้กำลังใจในการทำงานครับขอบพระคุณอาจารย์มากครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณอำนวยปฏิเสค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
ครับ
เปิดข่าวเด่นเจาะประเด็นดัง